สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ข้อพิเศษประการสุดท้าย ที่ทำให้ กฐินทานนั้น เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ก็คือเป็นทานที่ทำให้ภิกษุ พ้นจากอาบัติบางข้อได้ หมายความว่า ภิกษุผู้รับการกฐินนั้น ได้รับพุทธานุญาตพิเศษ ทำให้ได้รับสิทธิพิเศษอยู่ห้าข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือ ไม่ต้องบอกกล่าวภิกษุรูปอื่นในวัดแล้วไปรับกิจนิมนต์ตามบ้านได้ ข้อสองคือออกเดินทางได้ โดยไม่ต้องนำจีวรไปให้ครบสามผืน ข้อสามคือฉันภัตตาหาร ที่ผู้ถวาย ได้ระบุชื่อว่านิมนต์ฉันปลาฉันเนื้อเป็นต้นได้ ข้อที่สี่คือเก็บจีวรที่ได้รับมา โดยไม่ต้องทำวินัยกรรม ที่เรียกว่าอธิษฐานหรือวิกัปปนา และข้อสุดท้าย คือการได้รับกฐินจีวร ที่ถวายสงฆ์ในงานกฐิน สิทธิพิเศษสี่ข้อแรกนี้ ทำให้ภิกษุไม่ต้องอาบัติ ที่เกี่ยวกับการบอกกล่าว การออกเดินทาง การฉันภัตตาหาร การเก็บจีวร ทั้งสี่ข้อนี้ ส่วนข้อที่ห้านั้น ก็ทำให้ภิกษุนั้น ได้รับลาภ ก็คือจีวร มากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ท่านไม่ลำบาก ทำให้ภิกษุ ผู้รับกฐินนั้น ได้รับสิทธิพิเศษห้าข้อ เราก็จะได้รับอานิสงส์ห้าข้อที่คล้ายคลึงกัน อย่างแรกคือ ออกเดินทางไปไหนมาไหนได้ โดยปราศจากอันตราย อย่างที่สองคือ สิ่งของใช้สอย ของเราเอง แม้จะไม่อยู่กับเรา คนอื่นก็นำไปครอบครองไม่ได้ ศัตรูไม่สามารถรบกวนได้ ข้อที่สามคือได้รับอาหารเครื่องบริโภค ที่ดีเลิศกว่าคนทั่วไป อาหารไม่เป็นพิษ และยาพิษก็ไม่ค้ำกลาย ข้อที่สี่ก็คือ สิ่งของอุปโภคบริโภคที่เป็นของเรานั้น แม้เราจะลืมไปเป็นเวลานาน ก็ยังคงอยู่ไม่หายไป และประการสุดท้ายก็คือ ได้รับทรัพย์มากกว่าผู้อื่น มีลาภสักการะมากกว่าคนอื่น ในขณะที่ทำงานหรือประกอบอาชีพการงานอย่างเดียวกัน มีความพยายามเท่ากัน มีสติปัญญาเท่ากัน ก็จะได้รับผลที่แตกต่างออกไป ขอให้วันนี้ของทุกท่านมีอุดมมงคล เปี่ยมด้วยบุญญาราศี พบแต่สิ่งดีๆ ในร่มเงาแห่งธรรม